พระพุทธสิหิงค์ สถานที่ประดิษฐาน พระที่นั่งพุทไธสวรรย์ ภายในบริเวณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร พุทธลักษณะศิลปะลังกา ปางสมาธิ ขัดสมาธิราบ ขนาดหน้าตักกว้าง หกสิบหก เซนติเมตร สูง เก้าสิบเอ็ด เซนติเมตร วัสดุสำริด บริเวณที่ตั้งพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครนั้น เดิมเป็นเขตพระบวรราชวังหรือวังหน้า จะเห็นได้จากอาคารหลายๆหลัง ยังคงเรียกว่าพระที่นั่ง เคยเป็นที่ประทับในกรมพระราชวังบวรมาก่อน ปัจจุบันอาคารเหล่านี้ได้รับการปรับปรุงให้เหมาะสม กับการจัดแสดงสิ่งของควรชมต่างๆ เว้นแต่อาคารหลังหนึ่งที่ยังคงรักษาสภาพทั้งภายนอกและภายในไว้คงเดิมที่สุด ได้แก่ พระที่นั่งพุทไธสวรรย์ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองที่สำคัญยิ่งอีกองค์หนึ่ง คือพระพุทธสิหิงค์ ตามตำนานกล่าวว่า พระพุทธสิหิงค์เป็นพระพุทธรูปที่สร้างขึ้นโดยกษัตริย์องค์หนึ่งของลังกา ได้มีการอัญเชิญมายังกรุงสุโขทัย ในรัชสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เมื่อกรุงสุโขทัยตกอยู่ใต้อำนาจกรุงศรีอยุธยา สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่หนึ่ง ขุนหลวงพะงั่ว ได้ทรงอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์มาประดิษฐานณกรุงศรีอยุธยา พระพุทธสิหิงค์เป็นพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่งที่ผู้ครองนครทั้งหลายปรารถนาที่จะได้ไว้เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมือง จึงปรากฏตามประวัติว่า ได้มีการอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ย้ายไปมาระหว่างกรุงศรีอยุธยากับเมืองเชียงใหม่ สุดแต่สถานการณ์และอำนาจทางการเมือง จนกระทั่งในสมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ เมื่อเชียงใหม่เข้ารวมอยู่ในการปกครองของกรุงเทพ สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสีหนาท ทรงอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ลงมาประดิษฐาน ณ พระที่นั่งพุทไธสวรรย์ พระบวรราชวังเมื่อปี สองพันสามร้อยสามสิบแปด เมื่อสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสีหนาถสวรรคต พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช โปรดให้อัญเชิญ พระพุทธสิหิงค์มาประดิษฐานในพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดาราม จนถึงรัชกาลที่สี่ พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงอัญเชิญกลับมายังพระบวรราชวังด้วย พระราชประสงค์จะประดิษฐานณอุโบสถวัดบวรสถานสุทธาวาส ซึ่งเป็นวัดในเขตพระราชฐานที่กำลังอยู่ระหว่างการปรับปรุง แต่เสด็จสวรรคตเสียก่อน พระพุทธสิหิงค์จึงประดิษฐานอยู่ณพระที่นั่งพุทไธสวรรย์สืบมาจนปัจจุบัน ในเทศกาลสงกรานต์จะมีการแห่อัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ มาให้ประชาชนสรงน้ำที่ท้องสนามหลวง ซึ่งถือปฏิบัติเป็นประเพณีเรื่อยมาจนทุกวันนี้